ใช่ละเฮา จุดเกิดเหตุ เอาแล้วลงไปนี่เลยบ่
นี่
เฮ้
มันทะลุซองนี่มา แลนมาพี่พี่พี่
ผมมานี่
มองต้นไม้ฮักนั่นน่ะ
โอ้ลงมานี่เลย
มาส่งมันมาทะลุ สามเซน
โอ้นี่ลงไปนี่เลยนี่
ครับลงไปหน้าคุณ
นี่
หามันไว้เลยมันก็ไปรอนี่มัน รถแล่นรอนี่ เออแล่นรอนี่มันจะหาขึ้นนี่มันขึ้นมาได้นี่ มันค่าอย่างตรงนี้
โอ้
มันก็เลยลงไปนั่นนี่พาอัน
มองผ่าเลยเลย
มองพาทั้งน้ำมัน พวกรถนั่นลงหันหมอไปไง นั่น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 มองพา เอารอรอสุดมันพุ่งกระจายไป
บอกยอมบอกยอ
มันหลายล้อ้
โอ นี่บ่ลงมานี่เลย
ว่าท่านนั่น หกล้อพุ่น
นี่เหรอ นี่วะนี่วะลูกพี่สำนักสงฆ์เจ้าอยู่นี่วะ
ของเสือเปลือง
โอ้ย
โอ้
นั่นนี่ของมอน
ก็คำซะกันแม่นี่ก็ได้
เออ
เขายังเฮ็ดซีนอยู่นั่นนั่น
ขันข้ามตัวได้ลงมาตรงเฮาเด้
นี่สจบอกนะ
เออ
ขันข้ามตัวได้ลงมาตรงเฮาเด้
ตายกูไปเที่ยว
บ่ได้บ่ได้เด้
ไม่ได้เด้
ช่วงนี้จงมีครู
เออ
เราจะมาครู
อืมที่เป็นหยัง
เอาดีคูณผมบ่
เออเดี๋ยวโยโย่บัดนี้
ไกลกันเถอะล่ะ เอาไกลปานนั้นบ่
อันบ่สิเขาก็สิบอกแม่นแล้วเนาะ
แม่น
โอเคโอเค
เอาดินดินดิน
สายสิญจน์อ้อมได้ก็ได้เอาสายสิญจน์มาบัด
เห็นแต่อยู่ในหนังน่ะบ่ได้กลัว ต้องเห็นมาอยู่ว่าซ่องนะ
เข้านั่งฟังบ่ หมอจะบอก
มีมีซ่องอยู่แล้ว
เออนาฬิกาเรือนทองเนาะ ห้องค่อยมันห้องรู้ห้องห้องหมอห้องแท้เนาะเรือนทองเนาะโอ้ เออไม่ใช่อีหมดเลย
โอ้
เออ โง่
แล้วแล้วหน้าอยู่นี่บ่หรือบ่เก็บบักพริก
นี่นี่
หน้าหน้านี่แหละหน้า เออ
อ๋อ
สองฟังพุ่นกับแม่น
ทั้งสองฝั่งเลยของคนท่านเฟือง
อ๋อ เจ้าเจ้าต้องเฮ็ดหน้าใหม่แล้ว
โอ้ยบาดจะวาดในที่กระไดอยู่ให้
เราต้องตัดตรงว่าพี่
<laughs>
อืมบ่เจ้าก็แบ่งเอาฝั่งนั้นติล่ะทางโค้งแหม
โอ้โอ้
มันสิยากดุดมาทางนี้แหม
เออมันก็แปลกตัวนี้บางทีอ่า
ไปท่ารอรถ
อ่ามันสิปะทะล้อรถคือ ส่วนมากกับบ่มาย่านบ่ทัน โอ้
เก่งก็ได้
มาเอาหมด
เข้ารับแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
พิษเลยบาท พิษพิษพิษเลยนะ พิษตัว อาจารย์เป็นมาอันนี้เด้พิษตัว นี่อีกดอกบาทนี่เบิดละแห้งเลยดอกเบิดละละบาทนี่ แล้วให้มันโขกมันสองที่สามพวกนี้ จ้า
อยู่สะพานนี่สองเนาะ
อืมใช้หน้าหายแล้ว ใส่น้ำตั้งมันจะแต่ลงมาให้หน้าคนหายได้บ่ายเพิ่นบ่
ว่างมันบ่เทใส่บ่
เด้
ทีออก
เอาค่ะ
ค่าถุงทีออก ทีออก บอกคนเดียว
ฮะบาท
เออ กินน้ำ
บอกพ่อมากินน้ำบอกพ่อมากินน้ำ
อยากไปอยู่ที่สวรรค์สันป่าเด้ออยู่อย่างเด้อ อยู่เฮียนใหม่จ่อย ขึ้นสวรรค์ อยาก อยาก
ผู้หนึ่งนั่นเอาหัว ลงมาพี่แล้ว
บ่บักผลบอนเดียวกันนี่
บางแค่ฝนเช้าจังได้ขึ้นครับ
อืม
มองนี่แหละ
ก็อยู่นี่แหล้ว
อืม
เลือดแห้งเลือดก้าง ใครเยอะอยากกันผ้ามันแค่ฝนอยู่
บ่
ข่อยมาเบิ่งบักมีดว่ามันตายบ่มีเติ้งกันว่ามัน หัวหลานเปิดคือ
พอใหญ่อยู่นี่ต้องเอาน้ำไม่กินอยู่นี่นี่เราอยู่สะพานนี้
อืม
พอใหญ่ดำเพิ่นเอาน้ำไม่กิน
อยู่ในนี่นั่น
นี่ด
อ่าแล้วซื้อว่าดำ
ดำ
เพราะไอ้กล่อมเห็นแล่นตัวซ้ำบีแข้งนี่แล่นเขานี่
อืม อยู่นี่ล่ะ
เอออยู่นี่
ว่าของขาผู้บ่า โอ้ผู้บ่าว่าจังน้อย ว่าจังน้อย เราก็ผู้บ่าจะทำ เห็นว่าก็สินั่งตาแดดมาบ่